ครับ
เป็นยังไงบ้างคะก่อนหน้านี้อ่า
ก็ กลับมาเล่นอีกครั้งในรอบ สิบ ปีนะฮะ
อ่า
ย่ามองกลาง
แล้วก็ จริงๆสำหรับโหมโรง The Musical นะครับ
มองกล้องตรงกลาง
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
เป็นละครเวที ซึ่งเราเราเคยทำการแสดงมาก่อนหน้านี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับ
อืม
พอมาทำรอบนี้เนี่ยเราก็เราตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเวลาผ่านไป สิบ ปีจริงๆแล้วเรื่องราวมันเกิดขึ้นเยอะมากเลยอะเวลามันเปลี่ยนไปบริบททุกอย่างมันเปลี่ยนไปคนจะยังอยากดูละครเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า
อืม อืม
แล้วก็เป็นอาร์มก็มีโอกาสได้เล่นกลับมาเป็นอาร์มอีกรอบหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยฮะ
ใช่คนก็รู้จักพี่อาร์มในฐานะผมโลเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ครับจุดจุดหนึ่งที่คนรู้จักอาร์มก็ในฐานะที่เป็นเป็นอาร์มที่ตีระนาดนี่แหละ
อืม อ่าวิรดาแตะเอียนะครับ
สุดท้ายแล้วพอได้เปิดวิกมาที่ผ่านรอบสื่อมวลชนรอบกาล่าแล้วก็
ถ้าซองถ้าต่ำกว่าซองละล้านนี่ไม่รับนะครับ
ห้า รอบที่เราได้แสดงไปท่วมท้นมาก ขอใช้คำนี้ฮะคือขนขนลุกมากเลย
อืม
แล้วก็ดีใจกับผลตอบรับที่ที่มาแบบท่วมท้นจริง ๆ ทุกด้านทุกมุมเลยนะฮะส่งกำลังใจมาเยอะมากๆ เราก็ดีใจอะว่าครั้งหนึ่งเอ่อดนตรีไทยได้ขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ต บนเวทีละครเวที แล้วมีคนปรบมือและเสียงกรี๊ดดังขึ้นมา
อืม
จากการเป็นการแสดงดนตรีไทย
อืม
มันทำให้มีเสียงกรี๊ดได้เนี่ยเราเรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ครับ
จะมีเพิ่มลงเพิ่มรอบหรือมีอะไรอย่างนี้ไหมคะเพราะว่า feedback ดีขนาดนี้
เพราะ รอบสุดท้ายคือไหนสิบแปด
สิบแปด รอบสุดท้ายใช่ครับ
พฤษภา
วันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ซึ่งก็ต้องผมเองอ่ะลุ้นมากอยากให้เพิ่มรอบ
อ่า
แต่เท่าที่ได้ยินมาตอนนี้คือเท่าไหนเท่านั้นเลยนะด้วยคิวของพี่ๆศิลปินทุกๆคนที่ก็ต้องบอกว่าเราเรามีความรับผิดชอบที่เยอะมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลืออีกประมาณ ห้า รอบนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้มาจริงๆนะฮะท่านไหนที่ถ้ามีโอกาสมาดูได้นะครับ ก็มา enjoy กับความเป็นละครไทยของเราดนตรีไทยแล้วก็เรื่องราวดีๆ ความเป็นไทยด้วยครับ
บัตรยังว่างอยู่ใช่ไหมสามารถมาได้ใช่ไหม
ตอนนี้เท่าที่เช็คก็ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันยังพอมีอยู่ประมาณสัก
อ๋อยังมาได้อยู่
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ยังว่างอยู่
อ่าเพราะเดี๋ยวคนเข้าใจว่าโซเอาไปแล้ว
แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะ เพราะว่าพอตอนแรกมันยังมีอยู่เยอะฮะ แต่พอเราเริ่มเล่นรอบกาล่ารอบแรกๆไป
อ่า
พอผลตอบรับว่ามันมันมันสนุกนะ
อ่า
คราวนี้บัตรเดินเร็วมากเลย ก็เลยอยากให้ได้มาดูกันฮะ
อ่าอย่างก่อนหน้านี้อาตู่ไม่สบายต้องมีการเลื่อนอยู่
อ๋อครับ เลื่อนละคร
กี่รอบอะคะ
เลื่อนไปรอบหนึ่งครับ รอบวันที่สี่เป็นเป็นวันนี้เลย
อ่า
ก็เลยมีงอกขึ้นมาเป็นวันนี้
อ่า ค่ะ
ตอนแรกทุกคนเป็นห่วงอาตู่มากนะครับ เพราะว่าท่านก็ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติเนาะ
อ่า
ท่านก็เป็นเป็นนักแสดงที่ที่ตั้งใจ แล้วก็ท่านก็มีอายุอะพูดง่ายๆ แต่สุดท้ายพอเราเริ่มเปิดมาสี่รอบ ผมคือแบบเฮ้ยอาทำยังไงอะเหมือนจากมาจากที่ไม่สบายเป็นอาใช่ไหมฮะ กลับมาเหมือนได้วัยรุ่นท่านหนึ่ง
อ่
เออ
อาแบบแรงเยอะมาก
า
ผมงงมากว่าอาอาสปิริตดีมากๆครับ คือนอกจากอาจะดูแลดูแลตัวเองดีแล้วเนี่ย คนที่เข้าฉากกับอาหรือว่าคนที่อยู่ในกองที่อยู่กับอา เหมือนเราได้พลังจากอาว่า เฮ้ยอาท่านอายุเท่านี้ ท่านยังสู้ ท่านยังวิ่งขึ้นบันไดลงบันไดแบบเป็นว่าเล่น เราล่ะเราแบบเราเหนื่อยไม่ได้นะ อายังทำให้ดูเลย มันก็เป็นแรงบันดาลใจในการได้ร่วมงานครับ แล้วก็มันกลายเป็นประสบการณ์ที่ดี ได้เห็นการทำงานคนที่มีมาตรฐานสูงอย่างอาตู่
ตอนนี้สุขภาพอา
อย่างตอนนี้มีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะ
อ่าสุขภาพ
สำหรับอาใช่
ได้
อาใช่
ไหมครับ
ถามไถ่กันยังไงบ้าง
เท่าที่อาร์มเจอเนี่ยไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยฮะ
อ่า
สุขภาพอาคือ เริ่มเล่นมุกหัวเราะยิ้มได้เหมือนเดิม เท่านั้นเลยนะฮะอาจจะมียังยังมีแบบว่าอาจจะมีเสมหะนิดหน่อยแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็อาดูแลตัวเองดีมากๆ
ตอนแรกตอนนั้นที่อาร์มป่วยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนหรือทีมงานสรวนกันไหมครับเพราะว่ามันต้องเป็น on stage อะไรอย่างเงี้ยด้วย
เรื่อง อ่า
ก็
คอนเสิร์ต
ผมก็ได้ข้อความจาก พี่เอกผู้จัดการโรงละครบอกว่าห้ามป่วยห้ามสายห้ามตาย
อ่า
ในช่วงนี้
ก็คือ ในช่วงนี้ช่วงช่วงอื่นจะไปเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็ก็ต้องดูแลกันดีมากๆช่วงนี้ก็คือกลับมาอย่างอาร์มเนี่ยอาร์มดูแลตัวเองเหมือนกับช่วงช่วงสองสามปีก่อนที่เราดูแลเรื่องโควิดเนาะหน้ากากก็แน่นเลยนะฮะแล้วก็แอลกอฮอล์ก็ยังพ่นอยู่ตลอดเวลาเราเราดูแลตัวเองดีมากๆเลยฮะ
แสดงว่าช่วงที่อาป่วยก็ต้องเพื่อนก็ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรใช่ไหมอาทุกอย่างจัดการได้เรียบร้อย
จัดการได้ครับพอกลับมาเริ่มรอบหนึ่งเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสำหรับอาตู่ครับ
อ่าโอเคเอาฝากฝากอีกรอบฝากอีกรอบ
ฝากถึงอีกรอบนึงครับเผื่อใครอยาก
เออเชิญชวนหน่อยเผื่อใคร
อ่าฝากอีกรอบ
สนใจ
ได้ครับ
บัตรยังได้อยู่
ได้ครับบัตรยังพอมีนะครับใครที่ได้เห็นข่าวตอนนี้นะฮะก็อยากจะบอกว่าอย่าชะล่าใจนะไม่รู้ว่าโหมโรงที่หลายคนประทับใจที่เขาว่าดีก็พูดแบบว่าเขินๆเนาะเราก็อยู่ในนั้นด้วยอยากจะให้มาดูจริงๆเพราะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสกลับมาแสดงอีกทีเมื่อไหร่และจะจะเป็นใครจะเป็นยังไงแต่ครั้งนี้เนี่ยที่ทุกคนบอกว่าเขาว่ากันว่าดีเขาว่ากันว่าชอบนะฮะก็อยากจะให้ทุกคนได้มาดูด้วยสายตาคุณเองครับบัตรยังพอมีแต่น้อยมากจริงๆ
อ่า อ่า
นะฮะไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับฝากด้วยนะครับโหมโรง The Musical สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ